สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง สวัสดีช่วงห้าโมงเนาะ บรรยากาศ คัดหัวกระเทียมไว้พี่น้อง หัวใหญ่บ่พี่น้อง เลือกเลือกไว้ก่อนพี่น้องเลือกพันธุ์ไว้ก่อนพี่น้อง พันธุ์ ปลอดสารเนาะ ถ้ามันแห้งก็อยู่ประมาณโล โลหนึ่งเนี่ยนะพี่น้อง กะท่านได้เก็บเบิดเอาพี่น้องคัดไว้ซะก่อนพี่น้อง ท่านได้กูเบิดซ้ำพี่น้อง ท่านได้กูเบิดซ้ำพี่น้องชมเบิ่ง อันนี้คือว่า งัดงัดเอาแต่ลำเยอะๆพี่น้อง ลำเยอะๆแบบนี้ เอาขุดเบิ้งนะพี่น้อง เอาขัดเกตเบิ้งไว้มันสิ พอเห็ดพันธุ์อยู่บ่พี่น้อง ตัวเดิม พอเห็ดพันธุ์อยู่บ่ โอเคอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ โอเคอยู่ อืม กระเทียมไทย แต่ท่านที่เก็บด้วยหัวน้อยก็มีพี่น้อง สิเอาแต่หัวเยอะไว้นะพี่น้อง หัวน้อย หัวน้อยพี่น้องนะคัดตกพี่น้องนะ หัวน้อยหกสิบบาทพี่น้องโลหกสิบ หัวน้อยเนาะ สดๆจากสวนเลยพี่น้อง กระเทียมเอา ปล่อยไว้พี่น้อง นี่แหละแป้งท่านเดี๋ยวขุดเบิดพี่น้อง เอาขัดแต่หัวเยอะไว้ก่อนพี่น้อง ขัดแต่หัวเยอะไว้กรีดๆไว้ หัวน้อยพี่น้อง หัวน้อยแต่ว่าหอมพี่น้องเฮ็ดกับข้าวนะ แซ่บ ต่างจากกระเทียมจีนเลย คนละทีบเลยพี่น้องความแซ่บของมัน ต่างกันเลยพี่น้อง หัวน้อยกับคักคือกันอยู่พี่น้อง คัก หัวน้อยก็อยู่แต่หัวเล็ก หัวใหญ่ก็อยู่แต่หัวใหญ่ หัวใหญ่นะเนี่ยนะ หัวใหญ่หัวใหญ่อยู่นะ มันตกดินแล้วเนาะ ทางเทิงก็เป็นทั่ว เขือมะพริกพี่น้องโซนเทิงนะ ส่วนทั่วมะอีตู้เนี่ย ปลูกรวมๆกันไปพี่น้อง ทางเทิงนี่เขาปลูกกินพี่น้องเขาบอกค่อยค่อยได้ขายพี่น้องปลูก ครัวเรือน บรรยากาศยามมื้อแลงนี่แหละเนาะงัวควาย เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ